ครับ อัปเดตนะครับ ดู การเพาะต้นยางนานะครับ ผลเพาะต้นยางนานะครับ จากเมล็ดนะครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือต้นยางนานะครับ ที่เพาะเก็บไว้นะครับ นะไว้ปลูกนะครับ เนี่ยดูนะครับ นะตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เริ่มใหญ่แล้ว ก็ ประมาณสามสิบเซนครับ ความ ต้นใหญ่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ยาวประมาณสามสิบเซนนะครับ ยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็เริ่มใหญ่นะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ใบก็ใหญ่แล้วนะครับ เก็บเมล็ดนะครับ มาเพาะนะครับ เก็บเมล็ดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ปีนี้นะครับ เมล็ดพันธุ์ยางนาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ปีนี้นะครับ ต้นก็เลยไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็ถือว่าต้นก็สวยอยู่นะครับ ดูจากลักษณะต้นก็สวยอยู่นะครับ ต้นยางนาก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็กำลังใหญ่นะครับกำลังโตนะครับ เนี่ยครับ ดูลักษณะต้น นี่ กำลังนะครับ กำลังโตนะครับ ก็เพาะมานี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับ พอมาตอนแรกๆก็คิดว่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าต้นเมล็ดที่เราเก็บมามันไม่สมบูรณ์นะครับ เพาะมาก็เป็นต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ไม่สมบูรณ์ครับ เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับต้นต้นที่มันไม่สมบูรณ์ยังเหลือ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ไม่ใช่ไม่ไม่มีนะครับ ต้นที่มันไม่โตเลยนะครับ เนี่ย มันไม่โตนะครับ เนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับ เมล็ด เนื่องจากเมล็ดที่นำมามันไม่สมบูรณ์นะครับ นะ เมล็ดไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นมันก็เลยไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ แต่บางต้นมันก็สมบูรณ์นะครับ อ่าสมบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับนะมูดูมุมสูงนะครับ ปีนี้ไม่เพาะเยอะนะครับ ปีนี้เพาะไม่เยอะนะครับ เพาะยางนาไม่เยอะนะครับ แต่ว่าปีก่อนๆเนี่ยเพาะเยอะมากนะครับ เพาะยางนาเยอะมากนะครับ แต่ก็นำไปปลูกหมดแล้วนะครับ สูงมากนะครับ ที่นำไปปลูกก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใบก็ใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบใหญ่แล้วนะครับ ก็สวยนะครับ ต้นสวยนะครับ ถือว่าต้นสวยอยู่นะครับ ต้นแข็งแล้วนะเนี่ย ลักษณะโอ้โห ต้นแข็งแล้ว ใบก็ไม่ใช่เล็กๆนะ นี่ใบใหญ่แล้วนะครับ ลักษณะต้นก็ แข็งแล้วนะครับ ถือว่าต้นใหญ่อยู่นะ สูงอยู่นะครับนี่ ก็ถือโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ลักษณะต้นนะครับ ก็มีต้นนะ ต้นไม่สมบูรณ์เนี่ย นี่นี่ต้นนี้มันไม่สมบูรณ์นะครับนี่ นี่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ต้นไม่สมบูรณ์ก็ไม่ก็มีนะครับ อืมไม่ใช่ไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับว่า ปีนี้เพาะต้นยางนาไม่มากนะครับ ปีนี้เพาะน้อยนะครับ เนี่ยเพาะไม่มากนะครับ เพราะว่า ในช่วงที่เราไปเก็บเมล็ดก็เมล็ดพันธุ์มันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยเพาะไม่มากนะครับ เมล็ดพันธุ์ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นแมงครับ เป็นแมงครับ โดนแมลงเจาะนะครับ ก็เลยไม่สมบูรณ์นะครับ เหลือเท่าที่เห็นนี้นะครับ ก็เลยเอาเท่าที่มีครับ ก็เลยไม่เก็บมากนะครับ เพราะว่าเมล็ดมันไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ก็ เยอะอยู่นะครับ นะเยอะอยู่นะครับ ก็มีเพาะต้นยางนา นะ ต้นดูต้นมะค่าแต้นะครับ ต้นแดงนะครับ ที่เราเพาะนะ เพาะไว้ปลูกนะครับ นะ ก็มี อีกหลายต้นนะครับ อีกหลายต้นเหมือนกันนะครับเพาะ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามนะ ท่านที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ท่านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ